เพียงบุปผชาติ บทประพันธ์โดย แพรมาลย์ เหมกร พระรองของเรื่องนี้เคยให้ความช่วยเหลือยายฟ้า หลังพบเธอในบ้านหลังเล็ก ด้านหลังคฤหาสน์หลังใหญ่ เขารู้จักกับนายหัวปุรินเป็นอย่างดี ด้วยความเป็นมิตรสนิทสนม เป็นไฮโซจบนอก ฐานะทางบ้านร่ำรวย มารับช่วงต่อกิจการโรงงานละแวกสมุทรปราการ เป็นเจ้าของร้านอาหารหลายแห่ง นิยายเรื่องนี้เพิ่งถูกปรับเปลี่ยนเนื้อหา จากยายฟ้าผู้ต้องยอมรับหนี้ก้อนโตด้วยการเซ็นสัญญายอมรับสภาพหนี้ เอาตัวไปขัดดอกเป็นเมียน้อย หลังการพบกันของนายหัวปุรินและคู่หมั้นสาวอย่างยรตี พวกเขาจะแต่งงานกันในอีกไม่ช้า ส่วนยายฟ้านอกเสียจากจะไปเป็นเมียเก็บในบ้านหลังเล็กซอมซ่อ เป็นที่รองรับอารมณ์ทางเพศ ระบายความสะใจของนายหัว เธอท้อง มีพระรองเดินเข้าๆออกๆบ้านไปคอยดูแลเธอที่เริ่มท้องโตขึ้นเรื่อยๆ นิยายบ้าอะไรวะ นี่มันปีอะไรแล้ว ยังมีเรื่องราวกดขี่ข่มเหงความเป็นมนุษย์อยู่บนโลกนี้อีกเหรอ ถ้าเป็นสมัยก่อนหลายร้อยพันปี ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์มีปากมีเสียงแล้วว่าไปอย่าง ถ้ามันเป็นนิยายโบราณ เธอจะไม่บ่นเลยสักคำ